และนี่ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่บันทึกไว้เมื่อเวลา 7:45 น.ของวันที่ 8 มิถุนายนค่ะ ได้มีคนร้าย 2 คนค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับบันไดอลูมิเนียม ก่อนที่จะนำมาพาดที่เสาไฟ บริเวณโค้งบ้านโนน ถนนสุภกิจจัญญาค่ะ แล้วก็ปีนขึ้นไปตัด power supply ซึ่งเป็นตัวกระจายสัญญาณเคเบิลค่ะ ไปยังบ้านลูกค้าโดยคนร้ายนะคะ ใช้เวลาก่อเหตุไม่นาน จากนั้นค่ะก็ได้ขับรถหนีไปทางบริเวณซอยเบญจางค่ะ ซึ่งการก่อเหตุครั้งนี้นะคะทำให้ลูกค้าไม่สามารถรับชมเคเบิลทีวีได้เป็นวงกว้าง ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ ทางบริษัทโฮมเคเบิลทีวีต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ หากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ หรือว่ามีเบาะแสของคนร้ายนะคะ ก็สามารถแจ้งมาได้ที่บริษัทโฮมเคเบิลทีวีค่ะ โดยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 042-240-222 ค่ะ